มีหมายลับนะครับ ข้างกำแพงหลอนครับ ฟังนี่ก่อนฟังนี่ก่อน อันนี้ตีไป ฟังต้นกล้วยดิ ตีฟังต้นกล้วยดิ แฟนเห็นไอ้ช่อนใหญ่นอนฮะอยู่ข้าง โคนต้นไม้นะฮะ ลองส่งเหยื่อยางแซดเอ้ยตัวนี้ไป สำรวจดูนะครับว่ามันจะเอาหรือเปล่า
เฉยเฉย
เฉยมันเห็นเฮาก่อนแล้ว
เฉ
เฉย
ย
<laughs> ลากผ่านหน้ายังไม่สนเลยฮะ ยั่วไปเรื่อยๆยั่วไปเรื่อยๆ
เฉย
ลบรถกัน
วันนี้ปลาเดี๋ยวพอนี้เลย อยู่อยู่ เฉยหวยมามึนแก มันมึนจังเลยปลา
ตกใส่หัวยังไม่เอาเลยครับ
เฉย
เฉย
จำศีลครับ โอ้
<laughs>
ปลาหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ no
เฉย
<laughs>
ไม่กระดิก
ลากผ่านหัวยังไม่สนเลยครับ
นอนเฉยเลย อะไรอ่ะ ไม่มีความเป็นปลาเลย เฉย
<laughs>
หลับลึก สงสัยโดนวางยา
สุดยอดปลาเขี้ยวครับ ตีไปเรื่อยครับจนกว่ามันจะโมโหครับ ไม่สนเลย ผมเห็นว่าควันเป็นเสียอาการมัน ข้ามตัวไปเลยครับ ตียังไงก็ไม่สนใจครับ เปลี่ยนแนวครับเปลี่ยนแนว เล่นอย่างนี้เลย ไม่สนใจใช่ไหม ไม่สนใจเว้ย ลากผ่านหัวยังไม่สนใจเลยครับ ลากผ่านปากยังไม่เอาเลยครับ เอาไหมเอาไหม มึงเจอมุกนี้กู
นี่ กบยางพิฆาต อืม <laughs> ลากผ่านปากยังไม่เอาเลย มึงเจอนี่เปิดเบ็ดใส่แม่งเลย ไม่เอาหรอกเดี๋ยวเปิดเบ็ดใส่มันเนี่ย ผมจะเปิดกาดใส่แม่งเลยนะฮะเขี้ยวสุดๆครับ หาเขี้ยวยังวะ โอ้ย โอ้แม่งยังไม่สนใจเลยมันตาบอดวะเนี่ย มันยังอยู่ที่เดิมเลย โอ้สุดๆความตาบอดวะวะ ชิบหายเหยื่อติด มันเป็นอะไรของมันวะมันไม่สนใจเลยเว้ย นี่ <laughs> ไอตัวนี้มันปลาอะไรวะเป็นปลาประเภทไหนวะ <laughs> ไซส์ใหญ่ด้วยโอ้โหตัวเป็นโล อุ้ย ไซโลครับตียังไงก็ไม่เอาครับ มัน มันเหมือนมันเบอร์ มันบ้าเขาบอกไม่รู้นะ
โดนมอมยาเปล่า
ตาก็ไม่บอด มันโดนป้ายยาเปล่าวะ
ฮะ ไหนดูตาดิ
<laughs> นี่ผมเปิดเปิดเบ็ดใส่เลยนะฮะ
โอ้ตามันดีอยู่นี่
ตาก็ดีนะ
ตาก็ดีอยู่
มันนอนนิ่งๆเลยครับตียังไงก็ไม่หนี
มันป่วยหรือเปล่า
ไม่รู้มัน
ไม่น่า
โอ้ไซส์เป็นโลเลยครับ อือหือ ปลาบ้า
บ้าบ้าดู
เด้อ ไซส์เป็นโลตาก็ดี มันเป็นอะไรของมันวะมันน็อกเหรอ
นี่คนตาดีมองเห็นปลานอนอยู่
อืม
เราเปิดก่อนเลยอ่ะ
มันนอนแบบนอนตั้งนานตีไป
ยอด ไซส์ใหญ่เลยฮะ
D J Remix. D J Remix.